โอ้ได้หลายแล้ว
กำลังมาเนาะ
มันเก็บเอาเก็บเอาครับ มันมีแต่น้องพี่น้องบ้านเฮาแล้วเนี่ย
เพื่อนไปตั้งคุณเพื่อนไปตั้ง
ไทยสารคาม หลายก็อยู่ในบ้านครับคนน่ะ เบิ่งหมดโอ้มีแต่คนมันๆสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้กับพาพี่น้องมาไต่กินนู้นคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้ก็มาหมายเก่าหมายเดิมครับ
เกิดขึ้นมาได้ย้อนหยัง
มาหลายคนคือเก่าล่ะครับเบิ่ง
บังไฟมาน้ำกลนเอาอย่างเงี้ยวันนี้
นี่ พันสนครับพันสนพันสนครับเออ
มาเด้อมาเด้อ
เออ
ไปเล่าเนี่ย
อันนี้พันรองครับ พันรอง ทางนี้ก็พันลิ้นครับ พันอวยครับ พันหัดโอ้มีแต่เสือครับมีแต่หัวกะทิครับมามามือเนี่ย มึง เตรียมพร้อมแล้วครับมาตะเว้นจังหน่อยเดี๋ยวว่าท่านเพิ่นมานะ ไอ้ดูว่า มื้อนี้มาหลายครับมื้อนี้
เบิ่งกับโป้งเขานะ
เออ มีแต่บ้านเดียวนะครับเนี่ยมาจากบ้านหนองกรุง อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามหมดเนี่ยมาจากสารคามหมด
เขาเล่หูจักเบิด
ออก ตอนมืดแน่ก็ ออกหาจับแล้วครับบัด ครับ ครับ จับเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนเลย บินสวนกันอยู่ครับแต่ว่าบ่ทันได้จับกัน ก็เริ่มห่างแน่แล้วครับเนี่ย โอ้หลายครับหลาย
นี่ยังใบผักปลาบ้านเฮานี่คือผู้รองปากม่าน
ก็พอได้เก็บเนี่ย
ครับเก็บเอาเก็บเอาเลยก็หลายขนาดเลย
อืม
กินนู่น
นี่คือนุ่นหน่อย โอ้บินหนีก็พ้องกัน
มึงกับต้นนี้ โอ้จะได้เสียวใดเนี่ยจับสันเลยสะเนาะนี่เนาะ
ถุงใหญ่จับสัน
แม่ง ต้นเดียว
จับสันก็ลงดินหมดตัว
ใจเย็นครับใจเย็น
เอ้าต้นไม้บ่มีบาดเนี่ย มีต้นไม้
อืม ครับต้นเดียวกำหนึ่ง
ต้นไม้ไม่มี
พ่อขัวแล้วครับ โอ้ได้หลายแล้ว
กำลังมาเนาะ
เขาก็มาดิ มันเก็บเอาเก็บเอาครับ ว่ามีแต่น้องพี่น้องบ้านเฮาล่ะเนี่ย
เพื่อนไปตั้งกลุ่มเพื่อนไปตั้ง
ไทยสารคาม หลายก็อยู่ในบ้านครับคนน่ะ เบิ่งหมดน่ะโอ้มีแต่คนมันๆเบิ่งหมดน่ะ
บ้านเตาไว้บ่พากันหลับกันนอน
เออ
ได้ขวแล้วล่ะได้ขวแล้ว
เออพากันได้ มันๆเด้อ เบิ่งครับไฟคักก็อยู่ในบ้านครับเบิ่งบน มีแต่แสงไฟ
ไม่จี
หมดใจตะใบไม้เนี่ย
มันเป็นกลุ่มนี้เอาว่าได้
นี่ครับมัน คดหลายขนาดมันเนี่ย โอ้เบิ้งนี่ครับสิกลับบ้านเราได้ผู้ละเครื่องถุงครับ ได้สนได้สนเนาะ
ใส่บ่อรถใส่บ่อรถ
โอ้
เก็บไปแล้ว
เจ็บไปแล้ว
เก็บไปแล้ว
เออเอาวันนี้พากันกลับบ้านนะครับบ้านเนี่ยได้ผู้ละขวผู้ละขว วันนี้พากันกลับบ้านแล้วบ้านน่ะ
เดี๋ยวมารุ่นมาใหม่มื้อนี้หิวข้าว
ใส่แล้วครับเนี่ยได้อ่ะ
นี่สมี
โอ
น้อยเดียว้
ได้ขวได้หลายอยู่ได้หลายอยู่ เอามันมันมันมานี่ผมจะกลับแล้วบัด
ปะตัว
นี่ผมได้น้อยหนึ่ง
อันนี้หูขาดนี่ก็เลย
นี่ครับนี่เบิ้งโอ้ได้พวกเราเต็มเกือบเต็มขวดครับ
เอาจะโอ้จะเปิดนี่ตี
อ๋อ
ของขวดน้ำน้อยไหม
อันนี้ผู้บันได้หลายเพิ่งสิกลับแล้วล่ะครับบัดนะ
ปล่อยไปยังใต้เบิ่งหุ่น
ได้เลยปื้
เอายกยกยก
อปื้อคือเก่งเนาะ
บ่แม่นเทเอาในขวดใหญ่ติ
เออ
บ่ให้แยกไปให้จับ
เบิ่งครับน้อยๆก็มาไต่ก็ได้บักหลายครับ ได้อ่ะปื้อ เกือบเครื่องถุง โอ้ได้คักได้เนี่ยแต่ได้ไต่ไต่กินนู่นเนี่ยได้คือหมันเกินกันกันเนี่ยเดี๋ยว
โลอยู่นี่ เจ้าก็สิได้อยู่
ได้
เอาจะปล่อยมาแตะกอนบ้านเขาปุ่นเนาะ
ได้น้อยเดียว มาตะกอนบ้านก้อนเมียงเขาครับได้น้อยนึงครับเนี่ย
มือบ่ไหว
เบิ่งผลงานกันครับมือเนี่ย
ทำไมไม่
นี่ของผู้ซอยครับอันนี้ของผมเนี่ย
ว้ายวินหนีบนเหรอ
แช่น้ำไปก่อน นี่ของผมครับเนี่ย กับมันอยู่มือเนี่ย มันคือเก่า
เฮ้ยก็บิน
นี่กับมันอยู่ครับได้กินนู่น ก็พอได้อยู่ได้กินเอามาคลิปนี้ได้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดติดตามแล้วก็กระดิ่งครับพี่น้องเพื่อติดตามคลิปต่อไปคลิปนี้ก็สวัสดีครับ